ไปไหนคะ
อุ้ยตกใจ
ตกกระจายใครคะ อ่ะนิชการเปิดกล้องให้ดีลูกไม่เห็นใครเลยจันทนิกาด้วย
ครูครับ ครูครับครูค้างครับ
ครูค้างเหรอ
ครูค้างท้าตบอยู่ครับ
เหรอไม่เน็ตแกไม่แข็งแรง
เนี่ยครูอย่างเงี้ย ไม่รู้ยังไงเลย
อ๋อจะตบแกนะ
มันไม่เห็นมีเลย
อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวตอนที่ครูแชร์หน้าจอเนี่ยนักเรียนสามารถปิดกล้องได้แต่ตอนนี้ขอให้เปิดกล้องก่อนนะคะจะได้เห็นหน้าพวกเรานะคะจารุเชษฐ์อยู่บ้านเปิดกล้องได้นะธีรพัฒน์เปิดกล้องเลย เปิดได้เลยค่ะสุกฤตเปิดกล้องแล้วอลิสาเปิดกล้องได้เลยนะคะลูก โอเคจารุเชษฐ์เปิดกล้องแล้วนะคะ
ไอ้นี่มันหลอก
อ่ะอย่ายุ่งกับโทรศัพท์อันเนี้ยเออเปิดกล้องนะคะมิญญพัฒน์ไม่ต้องเอาภาพไปแบบนั้นมันไม่น่ารักนะคะอืม
ไอ้นี่มัน
โอเคเดี๋ยวคุณต้องนั่งเรียบร้อยนะคะเพราะว่ามีเพื่อนถ่ายคุณด้วยนะคะแต่กล้องแบบสเปคต่ำมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บอกว่าอันเน็ตไม่แข็งแรงไงอะไรประมาณนั้นอ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ โอเค อ่ะทีนี้พอยังเห็นหน้าพอยัง หัวเราะเห็นหน้าพอกันยังคะ พอกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมีการแชร์หน้าจอเพื่อเป็นการสอบบอกกติกาก่อนถ้าทุกคนช่วยกันตอบแล้วทุกคนได้เต็มก็จะได้เต็มทั้งห้อง เหมือนเมื่อกี้เราสอบได้แปดเต็มสิบห้าใช่ไหมเราสอบเองก็ยังได้น้อยอยู่แต่ถ้าทุกคนรวมหัว หรือช่วยกันคิด ดูซิว่าคะแนนจะเด้งขึ้นมาขนาดไหนนะคะ อ่าโอเคมีมีดูอ่ะนักเรียนลองซิลองฉายมาที่ครูคนเดียวซิเดี๋ยวครูใส่รองเท้าให้สวยงามก่อน อ่ะเอากล้องเอากล้องถ่ายมาที่ครูได้เลยอ่ะดูซิว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง อ่าโอ้โหมีการขัดหน้าจอก่อนนะคะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวครูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะนายยังไม่มีใครมาถ่ายอ่ะถ่ายมาที่ครูได้เลย โอเค คนที่บ้านไม่ต้องถ่ายนะคะลูกว่าครูอยู่ไกล มันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตลูกของของชิสุนุพงษ์อ่ะ อ่าโอเคไหนครูดูดิมีครูอยู่ตรงไหนบ้างอ่าบางคนต้องถ่ายไกลมาจากเพื่อนนะคะถ่ายไม่เห็นครูหน้าห้องนะคะ อ่าโอเคอ่ะโอเคพอแล้วพอยังเล่นพอยัง <laughs> เล่นพอแล้วนะสอบเลยนะ
น่าก็ยังจะถ่ายอยู่กับครู
ก็ยังถ่ายอยู่นะคะถ่ายไปก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าพอเวลาครูแชร์หน้าจอภาพมันจะไม่ออกมาแหละ อ่าโอเค อ่ะเริ่มเลยเนาะทุกคนสามารถปิดกล้องก่อนได้นะเดี๋ยวเราชวนเปิดกันอีกรอบหนึ่ง อืม อ่ะเราจะสอบอย่างที่ครูแจ้งว่าถ้าเกิดว่าทุกคนสอบได้สิบห้าเต็มทุกคนจะได้เต็มหมดถ้าได้สิบสี่ก็ได้สิบสี่ทั้งห้องโอเคไหมคะ ทิพาพันธ์เมื่อกี้สอบครั้งล่าสุดได้กี่คะแนนลูก
ผมว่าครูไลฟ์ในเฟซง่ายกว่าเยอะ
ฮะ
ผมว่าครูไลฟ์ในเฟซง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่านี้เหรอ
ไม่ดุเลย
ไม่ดุด้วย
ไม่ดุ
ฮะ
ไม่สนุก
อ๋อไม่สะดุดใช่ไหมอืม หามหนึ่ง
เนี่ยไม่จอค้าง
นะค้างหนูต้องออกจากกลุ่มไปก่อนแล้วเข้าใหม่ ทำไมครูตามหาห้องเราไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวก่อน หา
เสียงเสียงมันไม่ตรงกัน
เสียงมันช้าดีเลยใช่ป่ะ
เสียงมันช้าครับ
ของใครช้าเครื่องเพื่อนล่ะ
โน้ตบุ๊กออกมาแล้ว แต่ในโทรศัพท์มันก็ตามที่หลัง
ใช่ใช่เครื่องเพื่อนช้าไหม
ไลฟ์ดิ
อ่างั้นฟังครูดีกว่า งั้นฟังครู เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละคนเนี่ยคือช้ามากเลยใช่ไหมณเวลานี้
ปิดเครื่องเลย
อ่า ปิดเครื่องได้ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะ นักเรียนฟังที่ครูนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องใครทันก็คือทัน แต่คนที่บ้านอาจจะทันก็ได้ คนที่บ้านเห็นดีเลย์ไหมคะ สุพนัท
เออ
สุพนัทเครื่องที่บ้านดีเลย์ไหมครูจะเริ่มมันจะดีเลย์นิดหนึ่งครูจะเริ่มเกมครั้งที่หนึ่งอ่ะนักเรียนฟังให้ดี ถ้าเครื่องดีเลย์ฟังที่ครู
ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ
ข้อหนึ่ง เออมึงมาข้อหนึ่ง ใครมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มารยาทไทย ป้องสวมกอดทักทายเพื่อนสนิท ก้องจับมือทักทายลูกค้าชาวอังกฤษ เอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ เปรมสอนให้เพื่อนบ้านทักทายด้วยการจุมพิษมือตอบข้อไหนคะ ข้อสองคือกล้องจับมือทักทายลูกค้าชาวชาวอังกฤษนะคะลูก เมื่อกี้เนี่ยมีคนพูดว่าข้อสามป่ะ เอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ มีใครนักเรียนอยากตอบข้อไหนคะ อ่ะ มาแล้วตอนนี้ดูซิดูโจทย์เองเลย โจทย์อยู่ไหน เครื่องใครเครื่องใครทัน
ลูกกำลังดูอาหารหมาย
อ่ะมีคนที่บอกเครื่องใครทันอะมียพัฒน์อะทันปะ
เออมียพัน
มีเครื่องนั้นก็คนข้างหลังอะ
ไม่ได้เลยครับ
หาตอบข้อไหนคะทีพาพานตอบข้อไหน
ต้องมันคอยแบะแหละ
ดีเลย์จนมาแล้วยัง
ไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีเลยแล้ว ตอบข้อสองอยู่ดี มีใครจะเปลี่ยนใจไหม นักเรียนช่วยกันนะคะลูก ข้อสองมันคือกล้องจับมือทักทายลูกค้าชาวอังกฤษนะคะลูก อ่านโจทย์ด้วย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เราได้แปดกันก็ได้นะคะ ทีพาพานตอบข้อไหน
ครูครับ
ครับ เดี๋ยวจะมีเทพบุตรขี่ม้าขาวมาช่วยพวกเรา ตอบข้อไหนสุพนัท
สุวรัตน์ไปค้นหาใน Google ครับ
อ่าตอบข้อไหน
เออเออขนม
มาแล้วเด็กเรียนมาแล้ว
เหมือนเป็นเสียงสุกฤตอะสุกฤตตอบข้อไหนฮะ
ครับ
ข้ออะไรนะ
ผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้แล้ว
เพื่อนพูดว่าไง นักเรียนรู้จักคำว่ามารยาทไทยหรือเปล่า
รู้จักครับ
อ่าเพื่อนเปลี่ยนใจแล้วอะ
ข้อสาม
เมื่อกี้ใครที่ตอบข้อสองไปอ่านอีกทีนี้ว่าจะตอบข้อสองหรือข้อสาม
ข้อสาม
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนบอกตอบข้อสองใช่ไหมพวกเราอะหรือพูดสามสามแสดงว่าครูหูไม่ดีดิเกือบผิดแล้วเนี่ย เอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ การไหว้คือการถือเป็นมารยาทไทย ขณะไหว้พระสงฆ์ปลายนิ้วหัวแม่มือของเราจะอยู่จะต้องอยู่ที่ใด เหนืออกปลายคาง ปลายจมูกระหว่างคิ้ว ระหว่างคิ้วเพื่อนตอบ อ่ะเพื่อนอ่ะนักเรียนทำท่าไหว้ดิ เหนืออก ปลายคาง ปลายจมูกระหว่างคิ้วสรุป อันไหนดี
โอ้ครับ
อ่ะเพื่อนอก อกนี่คือมันจะมีนะคะลูกว่าไหว้เพื่อน ไหว้พ่อแม่ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้พระสงฆ์ เขาจะมี step ของเขาเมื่อกี้นี้มีคนตอบระหว่างคิ้วกับเหนืออกเอาข้อไหน
พ่อพ่อพ่อมันต้นหน้าอกครับ
ไหว้นะคะลูก
ยัดเอาไปนิ้วโป้งยัดเข้าในจมูกครับ
เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าพวกเราคะแนนได้แปดเต็มสิบห้า หรือได้เท่าไหร่ ได้แปดเราจะมั่นใจในตัวเราแค่ไหนถ้าเราจะเอาเหนืออกเออ
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบอาจจะเปลี่ยนได้อาทิพพานหนูตอบอะไรคะ
กอไก่
ที่พพานตอบระหว่างคิ้ว ทุกคนจะตอบเหมือนที่พพานไหม
ระวังคิ้วครับ
อ่ะทำไมถึงเปลี่ยนใจ
ระหว่างคิว
ผมระวังคิ้วครับ
ผมระหว่างคิ้ว อ่ะ
เพื่อนแล้ว
ต้องตามเพื่อนแล้วทำไมถึงอยากตามเพื่อน
อันนี้มันเก่ง
ไอ้นั่นมันเก่ง
เหนืออกครับ
อ่ะเหนืออกโอเคระหว่างคิ้วมีสองคนกับที่บ้านสามคน มีใครอยากเปลี่ยนไหม
ผมไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ครับใครชื่อบอกว่าไม่รู้ สุกิตเหรอ
คนไทยปะเนี่ย
ตอบระหว่างคิ้ว
กูรู้บ่อย
อ่ะโอเคคุณไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ตอบระหว่างคิ้วไปแล้วเมื่อเราแต่งกายด้วยชุดลูกเสือไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่พระองค์เสด็จผ่านเราควรแสดงความเคารพพระองค์อย่างไรไหว้คำนับยืนตรงวันทยาหัตถ์ อ่ะเพื่อนผู้ชายตอบวันทยาหัตถ์ตอบนะ
คำนับครับ
มันยังไม่มาเลยอ่ะ
ก็ฟังที่ครูดิฟังที่ครู ต่อไป ขณะสนทนากับผู้อื่นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามมารยาทไทยพูดช้าๆชัดๆก้มหน้าฟังขณะที่คู่สนทนากำลังพูด
ยาฮู
พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปถ้าไม่ได้ยินคู่สนทนาพูดไม่ควรบอกให้คู่สนทนาพูดซ้ำ ตอบ พูดช้าๆชัดๆอ่ะเพื่อนอยากตอบแบบนี้คะแนนทุกคะแนนเป็นของเรา วิเคราะห์ในแต่ละข้อให้ลึกที่สุดคนที่บ้านตอบอะไร นักเรียนต้องวิเคราะห์ตัวเองนะถ้าสมมติว่าเราได้แปดเต็มสิบห้าแสดงว่าเราขาดไปครึ่งนึงอะ ข้อนี้เราเคยตอบไปแล้วเราผิดหรือเปล่าหรือเราถูกหรือเปล่า อ่ะครูให้เวลาพวกเราคิดอีกหนึ่งรอบนักเรียนอ่านโจทย์อ่านคำตอบซ้ำอีกรอบหนึ่งเจอไหมคะขึ้นไหมคะ อยากได้ข้อไหนครูจะจัดการติ๊กให้เลย
ข้อหนึ่งครับต่อข้อหนึ่งครับ
อ่ะเพื่อนอยากได้ข้อหนึ่งเพื่อนที่บ้านอยากได้ข้อหนึ่งแต่เพื่อนที่โรงเรียนไม่รู้นะยังไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด
ข้อหนึ่ง
อ่ะลองฟังเพื่อนที่เหลือ อ่านดีๆอ่านดีๆ
ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง
อ่ะทุกคนอยากได้ข้อ หนึ่ง
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งครับ
อ่ะเอาหนึ่งนะเอาแล้วนะ
หมดครับ
ทีพพันธ์ตอบอะไร
หนึ่งครับ
อ่ะเพื่อนก็ตอบหนึ่งเหมือนกันอ่ะโอเคตอบให้ ผิดข้อนี้ ฟังให้ดีนะคะนักเรียนนักเรียนผิดไปแล้วหนึ่งข้อ จากที่ตอบมาทั้งหมด มันผิดตรงไหนมันไม่ได้แปลว่าถูกที่สุดนี่ มันจะมีข้อสามที่พูดไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปอันเนี้ยเป็นคนที่มีมารยาท ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพูดดังมากเฮ้ยเป็นไงพวกเองนี่คือดังเกินไปเราอยากฟังไหมคะ
สบายดีครับ
แต่ถ้าบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเสาวลักษณ์ได้ยินไหม
ไม่
แสดงว่าคนนี้มีมารยาทไหมไม่มี แต่ถ้าพูดช้าๆชัดๆไม่ได้แปลว่าคุณมีมารยาทนี่ สวัสดีค่ะจะไปทางไหนคะ ฉันจะขึ้นรถ ฉันจะไปวัด
ครูคะ
ฉันจะไปโรงเรียน
แค่แค่ได้ยินเสียงก็น่ากลัวแล้ว
เห็นไหมมันไม่ได้แปลว่ามีมารยาทใช่ไหมเขาบอกว่าให้พูดช้าๆแต่ให้พูดชัดๆก็มันก็จะยานหน่อยหนึ่งอะยืดเหมือนเทปเทปเทปซีดีที่มันยืดๆอะไรเงี้ยเข้าใจยัง
อืม
ทีนี้เข้าใจความหมายยังว่าทำไมเราถึงตอบผิด รู้ยัง
ครับ
โอเคต่อไป ข้อใดเป็นการแต่งกายไปวัดที่ถูกต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดสดใส แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลายเรียบๆสีอ่อนๆแต่งกายด้วยกระโปรงสั้นเสื้อที่หลวมพอสมควรแต่งกายด้วยกางเกงขายาวและเสื้อเชิ้ตโดยปล่อยชายเสื้อไว้ด้านนอกเพื่อไม่ให้ดูรัดรูปเกินไปนักตอบค่ะ อ่าโอเคข้อสองทุกคนเห็นเหมือนเพื่อนไหมคะ โอเคแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลายเรียบๆสีอ่อนๆต่อไปพฤติกรรมใดที่แสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะ ใครมาขีดของครูเนี่ย <laughs> จับมือทักทายครูเราเป็นเพื่อนกันโบกมือทักทายผู้ใหญ่ลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่นั่งก้มหน้ามองพื้นต้อนรับพระสงฆ์ตอบค่ะ ข้อสอง ข้อหนึ่งนักเรียนต้องมีสัมมาคารวะนะหนูจับมือทักทายคุณครูได้หรือเปล่า ได้หรอ อ่ะข้อไหนคะที่พระพันธ์ ข้อสาม ลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่อันนี้ได้ไหมคะ ได้และเหมาะสม โอเค ต่อไปข้อเจ็ด ข้อใดเป็นลักษณะที่ ลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฉันไม่มีน้ำใจ ฉันไม่คิดถึงตนเองฉันไม่รู้ร้อนรู้หนาวฉันไม่เอาเปรียบใคร ตอบอะไรดี คนที่บ้านตอบอะไรคะ
ข้อสอง
ไม่คิดถึงตนเองครับ
อ่ะไม่คิดถึงตนเองเป็นลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ
ใช่ครับ
ข้อสุดท้าย เมื่อกี้ใครตอบข้อสุดท้ายลูกอ่ะโอเคผู้หญิงตอบไม่เอาเปรียบใคร ตอบไหมคะ
ข้อสุดท้ายค่ะครู
อ่ะข้อสุดท้ายค่ะครูนี่เสียงใครลูกกัลยาณีเหรอ
กัลยาณีค่ะครูหนูไม่สบาย
โอเคเพื่อจะตอบข้อสุดท้ายผู้ชายเปลี่ยนใจไหม ไม่เปลี่ยนเอาข้อสุดท้ายใช่ไหม ครับ อ่ะข้อสองข้อสองผมจะเอาข้อสองพี่มาพันธ์ตอบข้ออะไร ข้อสุดท้าย อ่ะเราล่ะ ข้อสุดท้ายข้อสองเพชร <laughs> ข้อสองเพชร <laughs> ต่อไปข้อแปด หากบาง จังหวัดของประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยในฐานะเพื่อนร่วมชาติเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเรียกร้ององค์การระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือบริจาคอาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ต้องดำเนินการใดๆปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ตอบ
ข้อสาม
ข้อสามโอเคตอนนี้ถูกแล้วคนอื่นจะตอบไหม โอเค ต่อไปข้อเก้าข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเองใฝ่หาความรู้ซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตน เองตอบค่ะ เขาถามไม่ใช่ ข้อไหนดีคะ ข้อสามใช่ไหม ยึดถือความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก ต่อไปข้อสิบ ข้อใดตรงกับลักษณะของคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและอดทนมากที่สุดดินพอกหางหมูฝนทั้งให้เป็นเข็มเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อผัดวันประกันพรุ่ง ฝนทั้งให้เป็นเข็มเพื่อนตอบโอเคทุกคนตามเพื่อนไหม
แป๊บนึงครับยัง
อ่าดูก่อนอหนูคนที่ตอบฝนทั้งให้เป็นเข็มชื่ออะไร หนูอะ
อ๋อสี่
ฮะ
สี่
สิริวุฒิตอบถูกมาหลายข้อแล้วนะคะ
ข้อสองครับ
ข้อสอง เซตหน้าเอาด้วยไหมลูก
ครูครับเขาเล่นตีสองอยู่
สองคนไม่ตอบเหรอเดี๋ยวชกเลยสอบปากสองคนหน้า ดูด้วย ใครเป็นคนใฝ่หาความรู้ วัดตั้งใจทำนาทำให้นาได้ผลดีจอมดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลาง เกล้ามักจะเข้าไปทำรายงานในห้องสมุดเป็นประจำเมื่ออุเทนสงสัยเรื่องอะไรก็จะค้นหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอยังอยู่ที่เดิม ฟังครูฟังครูฟังครู ฟังครูแล้วได้คำตอบข้อไหนลูก อ่ะเพื่อนบอกสาม นักเรียนคะทุกข้อเป็นคะแนน นักเรียนอ่านให้ดีว่าจะเอาข้อไหนคนที่บ้านตอบข้อไหนลูก
ข้อสี่ครับ
อ่ะเพื่อนเปลี่ยนใจเพื่อนอยากได้ข้อสี่คนอื่นล่ะคะเห็นด้วยไหมข้อสี่ ครับสองคน
สี่ครับสี่
สองคนที่พาพานเปลี่ยนด้วยไหม เด็กผู้หญิงที่เหลือตอบอะไร ข้อสี่โอเค ต่อไปข้อสิบสองค่ะ เมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดเมื่อปฏิบัติชอบก็ยินดีรับคำชื่นชมข้อความนี้เป็นลักษณะของอะไร ความสามัคคีการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ตอบค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูอ่านให้เพื่อนฟังอีกทีนึง เมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดเมื่อปฏิบัติชอบก็ยินดีรับคำชื่นชมข้อความนี้เป็นลักษณะของอะไรความสามัคคีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตัวเองโอเค
นี่ครับ
พวกนี้ทันไหมเนี่ย ทันโอเค ต่อไปสิบสามวัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไรทำให้คนไทยมีความสามัคคีกันทำให้สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้คนไทยมีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตทำให้คนไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสากลได้อย่างสะดวกตอบข้อไหนคะ
ค่อยรอบครับ
วัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไรทำให้คนไทยมีความสามัคคีกันทำให้สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้คนไทยมีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตทำให้คนไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสากลได้อย่างสะดวก เพื่อนอยากได้ข้อสาม อ่ะ กระตือรือร้น นักเรียนต้องเช็คนะคะลูกว่า อ่ะเปลี่ยนใจอีกแล้วเป็นข้อหนึ่งแทน คนอื่นตอบข้อหนึ่งเหมือนเพื่อนไหมคะ ตอบตอบนะ ตอบ ตอบไปแล้วโอเค ต่อไปสิบสี่ดูสิคะว่าจะได้สิบสี่ข้อไหม ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทยช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมช่วยให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตช่วยให้คนไทยมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนตอบ
ขอโจทย์ใหม่อีกรอบครับ
ได้ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทยช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตช่วยให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน
ข้อสองสอง
ข้อสองอ่านักเรียนดูทุกข้อเนี่ยค่ะมันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว ว่าเป็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยแต่มันจะมีอยู่ข้อเดียวที่ไม่ใช่
สิ่งแวดล้อมมันคือ
สิ่งแวดล้อมก็สภาพแวดล้อมต่างๆต้นไม้อะไรต่ออะไรเงี้ยถ้าเราทำดีๆมันก็จะอยู่ดีมีสุขอะไรก็ว่าไป
นี่ไงเครื่องฝรั่ง
อ่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ให้จบให้ครบนะมีโจทย์ไหมมีคำตอบไหม อ่ะคนอื่นยังไม่ได้ตอบตอบอะไรคะอ่านดีๆ คนที่ตอบไปแล้วสามารถอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ
นี่ผมจะเข้าทำไม
อ่า
อะไรเหรอครับข้อเดิมอยู่ปะครับ
ฮะ
ข้อเดิมอยู่ปะครับ
ข้อเดิมครูไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด ข้อสี่เพื่อนอยากได้ข้อสี่เพื่อนอยากได้ข้อ ข้ออะไรบ้าง สี่ไอ้หนูที่พพันธ์เอาข้อไหน กัลยาณีเอาข้อไหนสุพนัทเอาข้อไหนสุกฤตเอาข้อไหน ฮะ ข้อสองอ่ะเพื่อนอยากได้ข้อสอง สี่อ่ะ มีใครคิดแตกต่างไหมคะ สองอันอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้นะคะลูกลองดูซิ อ่านดีๆให้อ่านดีๆข้อนี้เป็นข้อที่เธอจะได้สิบสามหรือสิบสี่
ข้อสี่อะครับ
นักเรียนดูดีๆข้อใดไม่ใช่
ข้อสี่
คุณค่าของภูมิปัญญาไทย อ่านให้ดีอ่านให้ดีอ่านให้เคลียร์ อ่าทำไมถึงเปลี่ยนใจไปเอาข้อสาม ไม่รู้ อ่านักเรียนไม่ ช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคุณนายเปลี่ยนไปจากอดีตเกี่ยวไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับ
อ่าโอเคข้อสาม เราควรช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้วยวิธีการตามข้อใดเก็บไว้เป็นความลับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเผยแพร่เฉพาะในหมู่ญาติดัดแปลงให้คล้ายกับภูมิปัญญาสากลมากที่สุด ข้อไหนดีคะลูก ข้อไหนชิสนุพงศ์มิญญพัฒน์ ศิริวุฒิ เด็กผู้หญิงที่เหลือตอบข้อไหนคนที่บ้านตอบได้นะคะ ลองดูซิว่าเราจะตอบได้ไหม
เผยแพร่ให้
เขามีจำกัดวงจำกัดด้วยนะ ข้อสองเพื่อจะตอบข้อสอง ถ้าเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันมันจะเผยแพร่ทุกวันใช่หรือใช่เราไม่ได้จำกัดเฉพาะญาติเราใช่ไหมโอเค อ่ะนักเรียนมาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่
ข้อสามอะครับ
ได้เท่าไหร่คะคะแนนขึ้นแล้ว สิบห้าอะไรมันผิดไปหนึ่งข้อเลือกข้อพูดช้าๆอ่าเป็นไงเก่งยัง ได้สิบสี่ข้อนะคะ อืมไหนเมื่อกี้ปรบมือยังไงนะปรบมือให้คุณดูอีกรอบดิ เย้ปรบมือให้ตัวเอง โอเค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  อ่ะ ครูถามพวกเรานะคะว่าสรุปแล้วมันยากไหมคะ ยากมากไหม มากแล้วเวลามาคิดรวมกันก็ยังยากอยู่ใช่ไหม มีโอกาสตอบผิดหลายครั้งเลยใช่ไหม ดังนั้นเราต้องฝึกวิเคราะห์ใช่หรือไม่ อ่าต่อไปจะวิเคราะห์ให้หนักกว่านี้ใช่ไหม อ่าทิพาพันธ์ หนูตอบถูกบ้างไหมลูก ตอบถูกบ้าง อ่าโอเคโอเค อ่าทีนี้เราดูแล้วนะคะว่าเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอะไร ยากยากหรือง่าย ยากแต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ให้ตรงจุดมันจะถูกไหม มันจะถูกอ่าต่อไปนี้ในแต่ละข้ออ่านโจทย์ให้เสร็จก่อนแล้วอ่านคำตอบแล้วตอบ ไล่ข้อที่ผิดออกไป ตัดข้อที่ผิดทิ้งไปเข้าใจยัง โอเคหรือไม่รู้แล้วนักเรียนเปิดกล้องสิ คนที่ยังอยู่ในกลุ่มมาเปิดกล้องให้ครูดูหน่อย ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ได้ สุกิตสุกิตเหมือนเหมือนคนหลับตาลูกเหมือนคนนอน
ครูคะ
ค่ะ
มีคนแอบกินขนมด้วยค่ะครูในห้องอ่ะ
อะไรนะอ่ะเดี๋ยวใครที่ยังสอบไม่เสร็จสอบเลยนะคะลูก
ครูคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
ครูมีคนแอบกินขนมด้วยอ่ะ
โอเค ใครที่ยังให้คะแนนครูไม่ครบนั่งสอบก่อนนะคะลูกว่าไงลูก
ครูขา
ว่าไงคะ
มีคนแอบกินขนมด้วยค่ะครู
มีคนแอบกินขนมด้วยเดี๋ยวเถอะนะเออเพื่อนฟ้องกันเนี่ย อาวิรุธอยู่ในกลุ่มไหมคะลูกไม่ได้อยู่เนาะ อ่าเด็กผู้หญิงที่ชื่ออลิสาจะสอบต่อเลยไหมคะลูก อาหัวหน้าห้องเชิญ
มิน พูดดิ
นักเรียนวร
ขอบคุณครับคุณครู
โอเคค่ะไปได้ค่ะ